สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญครุฑชนิดราคา5บาทและชนิดราคา10บาท มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญครุฑชนิดราคา5บาทนั้นเป็นเหรียญครุฑปีพ.ศ. 2525 นะครับ เป็นเหรียญที่ วงการนักสะสมเราจะเรียกกันว่าเหรียญ5บาทครุฑตรงนะครับ เหรียญ5บาทครุฑตรง ปีพ.ศ. 2525 ครับ ส่วนอีกหนึ่งเหรียญคือเหรียญชนิดราคา10บาทนะครับ เป็นเหรียญ10บาทวาระ ครบรอบ100ปี ธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็คือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ในครั้งก่อนนั้นจะเรียกกันว่า แบงก์สยามกัมมาจลนะครับ ในวงการนักสะสมเราหรือ ชาวเราชาวไทยเรานะครับ นิยมเก็บเหรียญครุฑด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการปกป้องคุ้มครองพยานอันตรายทั้งปวงนะครับ จึงนิยมเก็บสะสมกันทุกชนิดราคานะครับ เอาไว้ติดตัวนะครับเพื่อป้องกันพยานอันตรายต่างๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งขอชี้แจงไปยังเพื่อนสมาชิกนะครับ ว่าช่องของผมนั้นไม่ได้รับซื้อเหรียญนะครับมาเชิญชวนเก็บเหรียญกันครับ ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามให้กำลังใจกันตลอดมาครับผม สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับขอบคุณครับ